ผ่าดวงเมืองหลังสงกรานต์โหรดังชี้โควิด -19 เบาลงห่วงเศรษฐกิจพังการเมืองแย่เตือนบิ๊กตู่ ผ่าดวงเมืองโหรดังชี้ดาวโจรวิปริตคาดดวงเมืองแย่เศรษฐกิจพังกินเวลายาวนานถึงกุมภาพันธ์ 2564 ข้าวจะขาดแคลนเพราะคนแอบกักตุนเตือนบิ๊กตู่ต้องดูแลสุขภาพผู้นำประเทศมีเกณฑ์ป่วยแนะนำประชาชนประหยัดอดทนกตัญญู เมื่อช่วงวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมานายบุษรินทร์ ปัทมาคมนักโหราศาสตร์และคอลัมนิสต์ชื่อดังเปิดเผยถึงการทำนายดวงเมืองและดวงผู้นำของประเทศไทยจากการคำนวณตัวเลขและสถิติตามหลักการโหราศาสตร์ว่าดวงเมืองของประเทศไทยนั้นเกิดในเดือนเมษายนพอดีนั่นคือดาวอาทิตย์อยู่กับลัคนาและเกิดเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2325 ซึ่งนับถึงปัจจุบันก็เท่ากับว่าพอหลังวันเกิดปีนี้ไปแล้วอายุของดวงเมืองจะย่างเข้า 239 ปีซึ่งขณะนี้ยังอยู่ในช่วง 238 ปีถ้าว่าเป็นดวงคนก็ตามคนก็กำลังอยู่ระหว่างป่วยที่อยู่ระหว่างป่วยเพราะดาวอายุเป็นกาลกินีจรอายุเดิมของเมืองเป็นกาลกินีจรเพราะฉะนั้นมีแนวโน้มว่าหลังจากวันเกิดไปแล้วเรื่องความเจ็บไข้ได้ป่วยน่าจะดีขึ้นมีแนวโน้มว่าจะดีขึ้นเหตุการณ์เกี่ยวกับป่วยไข้หรือบรรยากาศของการที่เราจะต้องกลัวไวรัสโควิด -19 ก็น่าจะเบาลงหลังจากวันเกิดของดวงเมืองไปแล้ว เพราะฉะนั้น กลางเดือนเมษายนเป็นต้นไป บังเอิญว่าดวงเมืองเกิดหลังช่วงสงกรานต์เล็กน้อยคือ 21 เมษายนเพราะฉะนั้นหลัง 21 เมษายนเหตุการณ์เจ็บไข้ได้ป่วยก็จะดีขึ้น เพราะฉะนั้นสบายใจได้ว่าสุขภาพของบ้านเมืองก็จะดีขึ้นความเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะน้อยลงนายบุษรินทร์กล่าวว่าอย่างไรก็ตามจะมีจุดเสียตามมาอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับพระเดชซึ่งพระเดชเดิมคือดาวอังคารดวงเมืองเกิดวันอาทิตย์บริวารอายุเดชและเดชคืออังคารจะกลายเป็นกาลกินีจรหลังจากวันเกิดดวงเมืองพออายุย่างบวกหนึ่งไปจาก 238 เป็น 239 ปี ดาวอังคารเป็นกาลกินีจรเพราะฉะนั้นน่าคิดน่ากลัวสำหรับการที่บ้านเมืองจะไม่น่าเกรงขามอีกต่อไป รัฐบาลก็จะอยู่ยากขึ้น หรือไม่น่าเกรงขาม คือประชาชนที่อยากจะเดินขบวน หรืออยากจะต่อต้านรัฐบาล ก็จะกล้าทำได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นก็จัดได้ว่าเป็นเรื่องของการเสียอำนาจมากกว่า หรืออำนาจจะอ่อนลง อังคารเป็นกาลกินีจร เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาระวังเกี่ยวกับดาวอังคาร ดาวอังคารจะเข้าทับลักดวงเมือง นายบุษรินทร์กล่าว นักโหราศาสตร์ชื่อดังกล่าวอีกว่า วันที่ 8 สิงหาคม และจะถอยกลับมาวันที่ 9 ตุลาคม เพราะฉะนั้น ระหว่างวันที่ 8 สิงหาคม ถึง 9 ตุลาคม ก็จะเป็นเรื่องที่รัฐบาลน่าหนักใจ หรือการปกครองจะอ่อนแอ หรือหย่อนยานลง น่าหนักใจ หรืออีกครั้งหนึ่ง ก็คือวันที่ 27 ธันวาคม 2563 ไปจนถึง 24 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งอังคารก็ยังเป็นกาลกินีจร ก็จะเดินย้อนกลับไปทับลัคนาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นมีช่วงที่น่าหนักใจ และน่าต้องระวังอยู่2ช่วง คือช่วงวันที่ 8 สิงหาคม 2563 ถึง 9 ตุลาคม 2563 และวันที่ 27 ธันวาคม 2563 ถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 เป็น2ช่วงนี้เท่านั้นที่น่าห่วงเกี่ยวกับเรื่องการบริหารประเทศหรือการปกครอง เมื่อถามว่าดวงเมืองช่วงเวลานี้จะมีการยุบสภาหรือรัฐประหารหรือไม่ นายบุษรินทร์กล่าวว่ามีแนวโน้มที่จะมีทั้งสองอย่างก็ได้ โดยเฉพาะเรื่องปฏิวัติซ้อน หรือรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะเป็นได้ ระหว่างที่ดาวอังคารทับลัคระหว่าง 8 สิงหาคม ถึง 9 ตุลาคม 2563 ก็ครั้งหนึ่ง กับอีกช่วงหนึ่งคือ 27 ธันวาคม 2563 ถึง 24 กุมภาพันธ์ 2564 ก็อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นช่วงนี้เรื่องของการปฏิวัติซ้อน มีแนวโน้มว่าน่าจะเป็นไปได้สูง ประกอบกับเหตุการณ์ที่ประชาชนจะทนไม่ได้ เนื่องจากเศรษฐกิจตกต่ำ ซึ่งผมจะพูดต่อไป เหตุเกิดจากดาวราหูเดินเข้า วันที่ 10 กันยายน ดาวราหูจะผ่านจากราศีเมถุน เข้ามาในราศีพฤษภ ซึ่งเป็นเรื่องกระเป๋าของดวงเมือง ตอนนี้ราหูจะเข้ามาล้วงทรัพย์ดวงเมือง ทำให้ประเทศชาติจนลงไปอีก เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ลำบากยากจนอยู่แล้ว คนทั่วไปก็จะซื้อข้าวของแพง เมื่อถามถึงผู้นำประเทศ คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เป็นอย่างไรบ้าง นายบุษรินทร์กล่าวว่า ดวงของท่านผู้นำอยู่ในอาการที่ค่อนข้างจะลำบาก และน่าเป็นห่วง คืองานทำไปแล้วมันไม่มีผลดีเท่าที่ควร มีแต่มรสุม ใช้คำว่าท่านเจอมรสุมอยู่เรื่อยๆหรือเหมือนรถยนต์ที่ขับบนดินลูกรังก็คอกๆแขกๆไม่ได้ไปเรียบๆเหมือนที่ควรจะเป็นหรือที่ท่านอยากจะเป็น ผมว่าท่านอยู่ด้วยความยากลำบากและช่วงนี้ดวงท่านไม่ถูกกับดาวเสาร์ท่านเกิด 21 มีนาคม 2497 ซึ่งช่วงนี้ท่านน่าจะมีแนวโน้มว่าท่านน่าจะป่วยเพราะว่าจะเป็นจังหวะชีวิตที่นับไปแล้วอยู่ตรงนี้พอดีคือ 67 ซึ่ง 67 คือดาวอายุของท่านเป็นกาลกินีเพราะฉะนั้นท่านเริ่มมีโอกาสจะป่วยอยู่ในช่วงนี้คือตอนอายุ 67 ปีก็นับจากวันที่ 21 มีนาคม 2563 ไปจนถึง 21 มีนาคม 2564 ช่วงที่ท่านอายุ 67 ปีท่านมีแนวโน้มว่าน่าจะป่วยและถ้าเรื่องของงานคงไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าท่านมีดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวพระเคราะห์ดวงใหญ่และดาวเสาร์ของท่านเสาเดิมของท่านอยู่ในเรือนมรณะของดวงท่านเพราะฉะนั้นเวลาดาวเสาร์ขึ้นมารังแกตอนนี้รังแกท่านในเรื่องงานเพราะฉะนั้นเรื่องงานยังไงท่านก็ไม่ราบรื่นจนกว่าวันที่ 5 ธันวาคมดาวเสาร์ถึงจะออกจากเรือนการงานไปซึ่งกว่าจะถึงตอนนั้นก็คงจะได้รับการต่อต้านเยอะทีเดียวโดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่ 8 สิงหาคมนายบุษรินทร์กล่าว นายบุษรินทร์กล่าวถึงเรื่องเศรษฐกิจภายในประเทศว่าเศรษฐกิจจะตกเศรษฐกิจตกคือข้าวยากหมากแพงสินค้าบางตัวที่มีความจำเป็นของประชาชนจริงๆก็จะหาได้ยากซึ่งรับรองเลยว่าข้าวขึ้นราคาอย่างแน่นอนและต่างชาติก็ต้องมาซื้อคงมีการลักลอบออกขายกันอย่างที่เคยมีมาแล้วเพราะฉะนั้นจะต้องลำบากยากจน เมื่อถามว่าเศรษฐกิจจะตกลงช่วงไหนบอกช่วงเวลาได้หรือไม่ นายบุษรินทร์กล่าวว่าจากวันที่ 10 กันยายน 2563 ตลอดไปจนถึง 15 เมษายน 2565 เป็นช่วงเวลาปีครึ่งที่ดาวราหูมาเข้าตรงนี้ คือวันที่ 10 ผ่านจุดนี้คือ 10 กันยายน เพราะฉะนั้นหลังวันที่ 10 กันยายน คือเศรษฐกิจตก สภาพเศรษฐกิจตกก็จะบีบให้รัฐบาลอยู่ยากหรือทำงานก็ยาก เมื่อถามอีกว่าที่บอกว่าตอนนี้มีดาวมฤตยูที่เข้ามาอยู่ในดวงเมืองมีความหมายอย่างไร นายบุษรินทร์กล่าวว่าดาวมฤตยูหมายถึงดาวที่เกี่ยวกับความหงุดหงิดที่นักโหราศาสตร์หลายท่านยกขึ้นมาพูดว่าบ้านเมืองวุ่นวายเพราะมฤตยูเข้าทับลัคนา มฤตยูอยู่กับลัคนาราศีเมษอยู่รวมแล้ว7 ปีตอนนี้ก็ทับลัคอยู่แต่จะออกจากนี้พ้นจากนี้ไปคือวันที่ 7 กรกฎาคม ปี 2565 แต่ตามหลักไม่มีผลอะไรที่จะต้องไปกลัวมฤตยูเพียงดวงเดียว ดาวสำคัญที่สุดในการดูดวงคือดาวพระเคราะห์หลักมากกว่ามฤตยู เพราะฉะนั้นเราต้องเน้นที่ดาวพระเคราะห์หลัก เนื่องจากดาวพระเคราะห์หลักสองตัวนี้โคจรถอยหลัง หรือเรียกว่าเดินวิปริต ปกติจะเดินหน้าลูกเดียว เพราะฉะนั้นความสับสนอลหม่านไม่ได้เกิดจากมฤตยู แต่เกิดจากดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์ถอยมารวมกันอยู่ตรงนี้ จึงเกิดความสับสนอลหม่านขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เหมือนเมื่อปลายปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงต้องดูจากดาวพระเคราะห์หลัก ไม่ใช่ดูจากดาวมฤตยูตัวเดียว เพราะฉะนั้นที่พูดว่า ดาวมฤตยูเป็นผลให้บ้านเมืองตกต่ำหรือวุ่นวาย อันนี้ผมขอยืนยันว่าไม่จริง และไม่ใช่หลักโหราศาสตร์ หลักโหราศาสตร์ก็คือ timing คือการเวลาที่ดาวใหญ่ คือดาวโจรถอยหลัง ตรงนี้สำคัญกว่ามฤตยูมาก การที่ดวงเดินวิปริตส่งผลทำให้บ้านเมืองระส่ำระสาย ความไม่สงบเกิดขึ้นในบ้านเมือง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพรรคการเมือง แบ่งกันเป็นสองพรรคสองพวกเสมอ หรือภายในพรรคเองก็แตก หรือภายในรัฐบาลที่มีหลายๆพรรคก็แตก แต่กันระหว่างพรรคไม่พอ ภายในพรรคยังแตกกันอีก ระหว่าง 12 กรกฎาคม ไปจนถึง 14 พฤศจิกายน 2563 สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน ช่วงนี้ 5 เดือนเต็มๆ ที่ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์จะถอยกลับมาและเดินหน้าอีกครั้ง ช่วงนี้คือความระส่ำระสาย ความแตกแยกภายในรัฐบาล และบรรยากาศของสังคมบ้านเราด้วย นายบุษรินทร์กล่าว เมื่อถามเรื่องที่สถาบันวิจัยทางดาราศาสตร์แห่งชาติ สดร.เปิดเผยว่า เดือนเมษายนจะมีดาวหาง ซึ่งมีการโคจรเป็นพันปี จะเข้ามาใกล้โลกในเดือนเมษายน และอาจจะมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า จะมีผลอะไรต่อดวงเมืองและโลกหรือไม่ นายบุษรินทร์กล่าวว่า ต้องขอตอบว่า ดาวหางไม่ใช่เรื่องของโหราศาสตร์ เพราะโหราศาสตร์พูดแต่ดาวที่เดินประจำ10 ดวงเท่านั้น ตั้งแต่อาทิตย์ไปจนถึงดาวมฤตยู ดาวหางอยู่นอกเหนือที่โหราศาสตร์จะเรียนรู้ เพราะว่าดาวหางนั้นนานๆจะเกิดขึ้นที โหราศาสตร์ต้องเกิดขึ้นซ้ำนะครับ เป็นตามสถิติ บรรยากาศของสังคมเป็นไปตามสถิติของดาวพระเคราะห์ใหญ่ๆ ดาวพระเคราะห์หลักถึงจะบอกได้ ของผมเรียนมาโดยใช้ดาวพระเคราะห์10 ดวง ดาวหางต้องตอบว่าไม่อยู่ในเรื่องที่โหราศาสตร์จะตอบได้ นักโหราศาสตร์ชื่อดัง กล่าว เมื่อถามว่ามีคำแนะนำประชาชนสำหรับเรื่องดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรบ้าง นายบุษรินทร์กล่าวว่าโดยรวมๆไม่ใช่เฉพาะทั่วไปทุกคน สังคมไทยขณะที่กำลังจะเจอปัญหาทั้งปัญหาสังคม ปัญหาเศรษฐกิจ และปัญหาการเมือง ก็ควรจะใช้เงินเท่าที่พอจะหาได้ อย่าใช้เกินตัว หรือลงทุนจนเกินเหตุ ข้อ 2 ต้องเตรียมตัวเกี่ยวกับราคาสินค้าที่จะแพง และความจำเป็นที่จะใช้สินค้าตัวนั้น ให้ระวังโจรผู้ร้ายให้มากขึ้นด้วย เพราะว่าเศรษฐกิจจะแย่ลง ปัญหาใหญ่ก็คือโจรผู้ร้ายชุกชุม อย่างไรก็ตาม มันขึ้นอยู่กับดวง และดวงใครดวงมัน เพราะฉะนั้น ยังไงคนบางคนก็ขึ้นอยู่กับดวง บางคนรวยสวนทางกับเศรษฐกิจ เมื่อปี 2540 ที่คนไทยประสบต้มยำกุ้ง คนส่วนใหญ่ก็ล้ม แต่บางคนก็รวยสวนทางเศรษฐกิจ เพราะฉะนั้นก็ดวงใครดวงมัน ที่สำคัญก็คือ ต้องเพิ่มความขยัน ไม่อดทนก็เพิ่มความอดทน ที่สำคัญคือ ต้องมีกตัญญู กตัญญูเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ถ้าใครไม่มีกตัญญู ทำอย่างไรก็ไม่เจริญ และลำบากไปตลอดชีวิต ต้องเน้นที่กตัญญู ขยัน อดทน ประหยัด ซื่อสัตย์ และกตัญญู อันนี้คือทางรอด โหราศาสตร์ชื่อดัง กล่าว ด้านนายชมทัศน์ฤทัยพอง หรือซินแสเข่ง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์พยากรณ์แห่งประเทศไทย เปิดเผยว่าได้วิเคราะห์ดวงเมืองปี 2563 และพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีจะเอาอยู่หรือไม่ เพราะกระแสค่อนข้างจะแรงมาก ทั้งเดือนเมษายนที่ถือว่าใช้ความคิดของคนเป็นที่ตั้ง ยังมีภารกิจหนักที่จะต้องแก้ปัญหา อีกทั้งยังเจอศัตรูทั้งภายในและนอกสภาที่จะต้องประคองตนเองให้ผ่าน แต่ถือว่าหากผ่านเดือนเมษายนและพฤษภาคมที่ถูกคลุมด้วยดวงเมืองและดาวพระเคราะห์ ดาวราหูแล้ว ยังต้องเจอปีชงหรือเดือนชงที่จะต้องแก้ปัญหาส่วนตัว เพราะเป็นปัญหาที่รุมเร้าไม่ให้ตั้งตัวที่จะต้องฝ่าปัญหาเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจ อึดอัด ไม่สบายใจ กับเรื่องที่ไม่เป็นสาระจะทำให้สะเทือนได้เหมือนกัน นายชมทัศน์กล่าวว่า ถึงแม้สถานการณ์โควิดจะคลี่คลายที่ดีแล้ว แต่เชื้อยังล่องลอยและวนเวียนอยู่ พร้อมที่จะแพร่เชื้อได้ทันที เมื่อถูกเปิดช่องว่าง ประกอบกับดาวมฤตยู ดาวแห่งโรคร้าย และความหายนะ ทั้งดวงประเทศและดวงโลก เริ่มจะเคลื่อนห่างออกไปแล้ว แต่ดาวราหูและดาวพระเคราะห์ยังคงเป็นเรื่องของดวงเมืองที่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง เป็นศัตรู และมีผลต่อคณะรัฐบาล หากรัฐบาลนิ่งไว้ หรือมีสิ่งใดที่เข้ามาก่อความวุ่นวายไม่เข้าใจ และก่อให้เกิดการปะทะสร้างความสับสน ถึงผลกระทบกับภาวะเศรษฐกิจบ้านเมือง และปากท้องของประชาชน ที่จะต้องฟื้นฟู เพราะหลังจากนี้ควรจะเตรียมรับภัยพิบัติที่อาจจะมี และนายกรัฐมนตรียังต้องเจออะไรอีกที่มีผลกระทบต่อเนื่อง ก่อให้เกิดความไม่เข้าใจ กับยังมีขบวนการที่จะทำลายความน่าเชื่อถือรัฐบาลตลอดเวลา จึงต้องเตือนไว้ถึงช่วงไตรมาสนี้ อีก 3 เดือนไปถึงเดือนมิถุนายน นายชนทัศน์ กล่าว